สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะครับวิเคราะห์สถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับตะวันตกนะครับยังคงดำเนินไปนะในปีนี้นะครับก็ครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีนะมีการเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะนะครับมีขบวนคาขบวนพาเหรดที่รัสเซียนะเป็นอย่างไรมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ รถถังขีปนาวุธทิ้งตัวและเครื่องบินรบไอพ่นของปูตินนะครับข้อความสู่ตะวันตกในขบวนพาเหรดวันแห่งชัยชนะ ปูตินนะครับอวดโชว์พลานุภาพทางการทหารในวันแห่งชัยชนะบรรดารถถังมากกว่า เจ็ดสิบ คันเป็นลักษณะเด่นนะครับ นะในเหตุการณ์วันแห่งชัยชนะ อิสกันเดอร์ ยาส แล้วก็มากกว่านั้นนะครับ นะข้อความที่คลุมเครือของปูตินต่อตะวันตกหรือไม่ รัสเซียนะครับได้เฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะปีที่ เจ็ดสิบเก้า ของพวกเขาด้วยหนึ่งขบวนพาเหรดสวนสนามระดับยักษ์นะครับในจัตุรัสแดงของมอสโก บรรดาผู้รับใช้ชาติมากกว่า เก้าพัน นายจากหลากหลายสาขาต่างๆของทหารได้เป็นส่วนในขบวนพาเหรดนั้น ทหารราว หนึ่งพัน นายนะครับผู้ซึ่งได้ต่อสู้ในสงครามยูเครนที่กำลังดำเนินไปยังได้เป็นส่วนในขบวนพาเหรดนั้น ในกลุ่มยุทธภัณฑ์ทางการทหารนั้นบรรดารถถังและยานพาหนะหุ้มเกราะมากกว่า เจ็ดสิบ คันเป็นลักษณะเด่นในขบวนพาเหรด รถถัง ที สามสิบสี่ อันโด่งดังในสงครามโลกครั้งที่สองได้นำแถวหนึ่งในช่วงระหว่างขบวนพาเหรดที่จัตุรัสแดงนั้น รัสเซียอวดโชว์พลานุภาพทางการทหารของพวกเขา บรรดาขีปนาวุธอิสคันเดอร์ เอ็ม บรรดาหน่วยขีปนาวุธยาส ไอ ซี บี เอ็ม ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สี่ร้อย บรรดาเครื่องบินรบไอพ่นซูคอย ซู ยี่สิบห้า ประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับวลาดิเมียร์ปูตินได้ปราศัยต่อหนึ่งกลุ่มใหญ่ล่วงหน้านะครับก่อนขบวนพาเหรดนั้น ปูตินได้ย้ำสำทับว่ากองกำลังนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ของประเทศได้มีความพร้อมอยู่เสมอ พวกเราปฏิเสธการกล่าวอ้างต่างๆของรัฐหรือพันธมิตรใดๆต่อการผูกขาด พวกเราทราบ ว่าที่ไหนที่ความมากเกินไปของความทะเยอทะยานนั้นจะนำไปสู่ รัสเซียจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะป้องกันหนึ่งการปะทะกัน ของโลก แต่ในเวลาเดียวกันนั้นพวกเราจะไม่ยอมให้ผู้ใดที่จะข่มขู่พวกเรา กองกำลังทางยุทธศาสตร์ของพวกเรา อยู่บนการตื่นตัวอยู่เสมอ การครบรอบและการเฉลิมฉลองต่างๆยังได้ถูกดำเนินการในบรรดาเมืองอื่นๆของรัสเซียอีกด้วยเพื่อเป็นเครื่องหมายเหตุการณ์นั้น เหตุการณ์ประจำปีรำลึกถึงชัยชนะโซเวียตเหนือนาซีเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ มันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ จุดสำคัญที่น่าสนใจก็คือว่านะมีขบวนพาเหรดนะที่ทาง รัสเซียเนี่ยนะครับได้ดำเนินการมาในทุกปีอ่ะนะปีนี้นะครบรอบปีที่ เจ็ดสิบเก้า นะท่ามกลางความขัดแย้ง ของรัสเซียกับยูเครนที่ยังดำเนินต่อไปนะครับอย่างเข้มข้นแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากทางด้านตะวันตกนะ ว่าจะส่งอาวุธเข้ามานะส่งทุนเข้ามาช่วยเหลือต่อเนื่องรวมถึง อาจจะมีการส่งทหารจากเนโต้เข้ามาหรือไม่นะครับซึ่งทางรัสเซียก็ขู่แล้วขู่อีกว่าไม่เช่นนั้นมันจะกลายเป็นนะความขัดแย้งตรงสงครามตรงนะครับระหว่างรัสเซียกับเนโต้ ซึ่งในการปราศัยของปูตินเนี่ยนะครับก็มีการพูดถึงว่า คือทางปูตินเนี่ยนะครับนะเขาก็บอกว่า เขาปฏิเสธนะครับไอ้เรื่องของประเทศต่างๆที่จะมีอำนาจเหนือนะในโลกใบนี้นะการผูกขาดนั่นเองนะครับ เขารู้ดีว่าอะไรที่มากเกินไปเนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรนะเขาถึงไม่ยอมนะครับแต่รัสเซียก็พยายามนะเขาบอกเขาพูดในคำพูดกับปูตินนะครับว่าพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะป้องกันนะการปะทะกันนะระหว่างมหาอำนาจของโลกแต่ในเวลาเดียวกันนั้นน่ะนะเขาก็จะไม่ยอมให้ใครมาข่มขู่รัสเซีย นะกองกำลังทางยุทธศาสตร์นะของรัสเซียเนี่ยพร้อมและตื่นตัวอยู่เสมอแปลว่าอะไรครับ ก็แบบว่า ถ้าจะพร้อมรบเนี่ยก็รบนะแต่จะไม่เปิดก่อนอะไรประมาณนี้นะเท่าที่ฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ